สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 7 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2557 นะคะ เวลาโดยประมาณก็ 15 นาฬิกานะคะ จะสัมภาษณ์ผู้ที่เคยเข้ารับการอบรมโครงการปฏิบัติธรรมล้างพิษกายสลายพิษใจนะคะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลาวัลย์สภาค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะนี่
บ้านเลขที่ 57/1 หมู่ 9 ค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอแก่งค้อ จังหวัดชัยภูมิ
อ๋อใกล้ๆกันนี่นะ
ค่ะ
<laughs> ทำงานอะไรคะนี่
แม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้าน
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพอะไรไหม
มีค่ะ
ป่วยเป็นอะไรคะ
มะเร็งค่ะ
มะเร็งที่ไหน
ที่ตับค่ะ
มันมีอาการยังไงมาก่อนคะ
มันก็เหนื่อยแล้วก็แน่นหน้าอก
ไปตรวจเจอครั้งเดียวว่าเป็นมะเร็งเลยเหรอ
ครั้งแรกก็เป็นเนื้องอกในลำไส้แล้วก็ผ่าตัดมาได้5 ปีแล้วค่ะ
มีอาการแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อไหมก่อนนั้น
แน่นไม่เยี่ยวแล้วก็ไม่ถ่ายค่ะ
ทีนี้เราไปรักษาแบบไหนมา
ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลไป เอ็กซเรย์ไป ยังแต่ยังไม่ได้
ยังไม่ฉายแสงเนาะแต่ผ่าตัดลำไส้มาก่อนเนาะ
ฉาย ค่ะ ค่ะ
ผ่าตัดก่อนที่จะตรวจเจอมะเร็งลำไส้นี่เรามีพฤติกรรมการกินยังไงบ้าง
ก็ดิบก็ไม่ทานอะไรก็ไม่ทานค่ะ
กินอาหารรสจัด
ก็ ปานกลางค่ะส่วนมากแกชอบอาหารจืดค่ะ
เครียดไหมชีวิตเครียด
ก็ มันก็ ทำงานบางครั้งก็เครียดแต่ปกติแล้วจะเป็นคนไม่ค่อยชอบเครียด
นี่ก็แบบเอ๊ะแปลกนะว่ามะเร็งมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะ
เป็นกรรมพันธุ์ค่ะ
เอามาผัดพ่อใครเป็นบ้าง
ตระกูลพ่อ <laughs> ตระกูลพ่อเขาเป็นทั้งตระกูลเลยค่ะ
พ่อเป็นอะไร มะเร็งที่ไหน
ค่ะทั้งเต้านมทั้งตับทั้งอะไรนี่ค่ะ
อ๋อตัวเองก็เลยคิดว่าได้มาจากพ่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตอนที่เป็นมะเร็ง ลำไส้เป็นก้อนที่ลำไส้ใช่ไหมที่ไปตัดออก
ค่ะ มันจุกแล้วก็แน่นแล้วก็หายใจไม่ออกตอนกลางคืนนี่ยาหม่อง ตลับใหญ่ๆเหมือนที่ซื้อที่นี่แหละค่ะ คืนหนึ่งอ่ะเกือบหมดเลยค่ะ แต่ละคืนไม่มีความรู้สึกว่าร้อนหรือแสบ
แล้วเราเคยไปซื้อยามากินไหมก่อนนั้น
บางทีก็ซื้อยากระเพาะค่ะลดกรดในกระเพาะมา แล้วก็ไปหาหมอก็ได้ยาลดกรดในกระเพาะมาตลอด
ตลอด
ค่ะ
แล้วมาทำยังไงถึงเจอภาวะก้อนในตับไปในลำไส้เอาสองกล้องเหรอ
ก็ไป ไปเอ็กซเรย์ดู เขาบอกว่าเป็นเนื้อ เขาบอกว่าเป็นมดลูกเนื้องอกในมดลูกแต่พอไปเปิดแผลเปิดยาวมากเลยเปิดจากนี้มาถึงหน้าอกเลยค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นก้อนเนื้อร้ายคือเป็นเนื้องอกในลำไส้
ในลำไส้ด้วยตอนแรกตั้งใจจะไปผ่ามดลูก
ไปผ่ามดลูกค่ะแต่พอไปเปิดแผลแล้วมันไม่ใช่
ก่อนที่เราจะเจอเนื้องอกในมดลูกมันมีอาการยังไง
มันปวดที่ข้างซ้ายค่ะ
ปวดข้างซ้ายมีอาการท้องผูกอะไรมาก่อนไหม
ค่ะ มันก็ มีค่ะ
มีแสบท้อง
ค่ะ
เป็นมานานไหมพวกประเภทแสบท้องหรือกินยาลดกรดอยู่
ก็ประมาณเป็นปี2 ปีค่ะ
เป็นปีเนาะ
ค่ะ
แต่แล้วก็มาตรวจเจอเป็นก้อนที่มดลูก
ใช่ค่ะ
แต่ผ่าเข้าไปไปเจอก้อนที่ลำไส้ด้วย
ค่ะค่ะ
เนาะ ทีนี้หลังจากที่เราไปผ่าตัดเสร็จนะเรารักษาแบบไหน
ก็รักษาแบบ เหมือนแพทย์ปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ทำไงบ้าง
ก็
เป็นไร
ให้ไป ขอนแก่นน่ะประมาณ3-4ครั้งแต่ก็ให้ยาลดกรดมายาระบายมาหรือยาอะไรมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่เจอมะเร็งไม่เจออะไรเขาก็ไม่ได้ให้คีโมเคมีอะไรมานี้ค่ะ
อืม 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 อืม
เขาบอกว่าไม่มีแต่ก็รักษาสุขภาพให้ดี
อืม
ถ้ารักษาไม่ดีโอกาสจะกลับมาก็มี
อืม
โอกาสจะหายก็มี
อืม
แล้วก็พอดีมาหาหมอคือมันแสบกระเพาะมากอะยาแสบแล้วก็
อืม
ทานเข้าไปนอนไม่ค่อยหลับมันแสบแล้วก็ทำให้เครียดอีก
อืม อืม
มันก็เลยมาเลิกไปหาหมอประมาณ7-8 เดือน
อืม
ก็มันมาปวดที่ตับ
อืมก็เลยไปหาหมอใหม่
ค่ะคุณหมอบอกว่าห่างห่างคุณหมอนานไป
อืมแล้วเป็นไงทีนี้ไปเจอ
แล้วก็
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์มันก็เป็นก้อนขึ้นมา
ก้อนที่ตับเนาะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอเขาวางแผนรักษาอย่างไง
ก็ให้ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
อืม
แล้วก็ พอไปเอ็กซเรย์ก็ไม่รู้ว่าผื่นอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลย <chuckles> ค่ะไปแพ้อะไรเขาก็ไม่รู้
แล้ว แล้ว
พอออกมานี่มันซีดหมดเลย
อืม
เหมือนจะ ในใจว่าเราจะถึงบ้านเราไหมเนาะ
อื ม
หรือจะตายที่โรงพยาบาลเนาะไม่รู้ว่าอาการมันเป็นยังไงบอกไม่ถูกเลยค่ะ
อืมพอเราไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนาะ
ค่ะ แล้วเขาก็ส่งไปขอนแก่น
เลย
ส่งไปขอนแก่นก็ไป3 ครั้งครั้งที่สี่เขาก็เลยบอกว่า
อืม
ครั้งแรกก็บอกว่าคุณหมอไม่อยู่ก็กลับ
อืมอืม
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองให้นัดไป
อืม
ครั้งที่สาม ก็บอกว่า โรคของคุณอ่ะมันกระจายไปทั่วท้องแล้ว
อืม
มันก็เป็นก้อนจริงๆค่ะคุณหมอมันก็เป็นก้อนทั่วท้องจริง
อืม เอาเลยแล้วมันแน่นไหม
ๆมันก็แน่นหายใจไม่ออกมันสารพัดอะทั้งท้อแท้ต่อชีวิตหรืออะไรมันรุมเร้าหนูมาหมดเลยน้ำหนักก็ลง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 มาทุกวัน
อืม
ทีนี้หนูมานอนบอกเอ๊ะไอละวันเอ้ยมันจะตายจริงๆเหรอ
อืม
ตายกูไม่ยอมนะกูจะลุกขึ้นสู้แล้วทีนี้บอกงี้เลย
เอออืมอืม
ต่อไปนี้กูจะไม่นั่งไม่นอนพอนอนแล้วมันจมไปหมดเลยค่ะอะไรอะไรมันรุมเร้าหลังนี่ก็ปวดก่อนจะมาหาคุณหมอนี่ปวดแบบที่ว่า
อืม อืม แล้วคุณหมอทางโรงพยาบาลเขาได้นัดไปทำการรักษาอะไรไหม
ให้ไปผ่าค่ะวันที่10 กรกฎาคมแต่แฟนแล้วก็แม่พ่อบอกว่า
อืม
ผ่ามาแล้วตัวเองก็ไปนอนสลบอยู่3-4 วัน
อืมอืม
ก็ไม่ฟื้นเขาบอกว่า
จะไปผ่าตับนี่นะ
ค่ะไม่ค่ะผ่าไอ้เนื้องอกเนี่ยหนูก็สลบไปนะ
เนื้องอกตรงไหนเขาจะไปผ่าเนื้องอกตรง
ลำไส้นี่ค่ะ
อืม
เราก็ไม่
แล้วที่ตับเขาจะผ่าไหมมันก็เจอก้อน
ผ่าค่ะเขานัดวันที่ 10
เขาจะผ่าหมดเลย
ค่ะวันที่10 กรกฎาคมนี้จะผ่าตับหนู
อื
แล้วไปเจาะน้ำเหลืองเจาะอะไรแม่บอกว่าไม่ต้องไปหรอกตายก็ให้ตายอย่างอย่าให้ทรมานอีกเลยเขาว่างี้หนูก็บอกกับแม่ว่าหนูไม่ขอทรมานด้วยการผ่า ตายก็ขอให้หนูตายตายยังไงก็ช่างอย่าให้หนูมีแผลอีกเลยหนูว่างี้
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มาเจอวิธีการนี้ได้ยังไงมาได้ยังไง
ก็ บังออนค่ะ
เออบางออน
ค่ะน้องสะใภ้มานาแล้วเขาก็แวะไปซื้อของที่บ้านบังออน
อืม
บังออนก็บอกว่าเขาก็เลยถามบอกว่า
อืม อืม
ยายยายนางเมื่อก่อนผอมๆนะไปทำอะไรมาเขาบอกว่าเขามารักษาที่นี่
อืม อืม
ก็น้องสะใภ้พูดให้ฟังหนูก็เข้ามาในเย็นนั้นเลย
อืมบางออนนี่เป็นมะเร็งตับใช่ไหมหรือเป็นอะไร
ค่ะ ก็แกก็ว่ามะเร็งตับนะคะ
แต่ตอนนี้แกดีขึ้น
ค่ะแกก็อ้วนท้วนสมบูรณ์
ก็เราก็เลยแนะนำให้เรามา
ก็เลยบอกเขาว่าน่าจะแนะนำตั้งนานแล้วนะถ้าแนะนำตั้งแต่เดือนแรกคงไม่โทรมขนาดนี้
<chuckles> แล้ว
ค่ะ
ทีนี้พอเขาแนะนำก็เชื่อก็มา
มาเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเนาะ
คุณใครที่ว่าที่บ้านจะบอกว่างมงายพี่ช่าง
อ๋อเขาบอกว่างมงายเหรออืม
ค่ะ ขนาดหมอยังเอาไม่อยู่แล้วอันนี้เอาอยู่ก็ไปเหอะช่างตายก็ขอให้ตายจะไปรักษาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ขอรักษาอีกเลยพูดกับเขาอย่างนี้เลย
อืม อ๋อ อืมพอมาแล้วเป็นไงบ้างอาการปวดหลังอาการ
<laughs> ก็รู้ อาการปวดหลังก่อนที่จะมาที่นี่นะคะ
อืม
3-4 วันเนี่ยที่นอนกว้างๆเนี่ยจะหมุนรอบที่นอนเลย
เพราะอะไร
มันปวดค่ะ
อืม
มันปวดที่หลังแล้วก็มันเหมือนมีอะไรช้อนชัยในสันหลังแล้วก็แขนที่นี่ค่ะ
อืม อืม
มันจะปวดมากนอนไม่ได้เลย
อืม
นอนไม่ได้มันก็หงุดหงิดไปหมดเลยอ่ะ
อืมแล้วมาที่นี่เป็นหายไหม
มัน เดี๋ยวนี้หนูนอนได้สบายแล้วค่ะ
ได้สบาย
ค่ะแต่เอวที่ปวดเนี่ยมันก็พอมาเข้ายาบ้างไปอบบ้างอะไร โอ้ยตรงที่มันเคยเหมือนเป็นตัวอะไรไต่นำสันหลังเนี่ยค่ะ
อืม อืม
มันก็หายไป
อืม
แต่มันก็ไม่หายแบบว่าสนิทนะแต่มันก็มีแต่มันไม่เหมือนที่บ้าน
ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านเนาะ
ที่บ้านมันทรมานทุก24 ชั่วโมงค่ะ
แต่ตอนนี้นี่เริ่มนอนได้
เริ่มนอนได้ไอ้ที่อกที่มันปวดตุ๊บๆเนี่ยมันก็เบาลงมาเยอะเลยค่ะ
ค่ะเนี่ยขนาดยังไม่ได้ผ่านเต็มคอร์สเลยเนาะสุขภาพยังดีขึ้นมีกำลังใจขึ้นบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะรู้สึกว่าเบา ค่ะกำลังใจหนูดีขึ้นมากเลย
มีกำลังใจมากขึ้นมันต้องเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็พ่ อมีแฟนมีลูกมาเยี่ยมทุกวันก็ยิ่งดี
โอ้โห โอ้ดีจัง
<laughs> ค่ะ
ให้มาอีกเนาะให้มีโอกาสมาอีกแล้วก็มารักษา
อ่า มาคอร์สหน้าก็จะมาอีกค่ะมาเรื่อยๆ
มาเอายาสมุนไพรให้แม่ชีผสมให้เอาไปทานเนาะคิดว่าถ้าเราจับหลักได้ง่ายๆก็คือเอาจิตมาเป็นนายเอากายมาเป็นบ่าว
ค่ะ ค่ะ
กายเป็นเรื่องของมันถ้าเราไม่เอาจิตของเราไปผูกกับความเจ็บป่วยทำจิตให้เบิกบานเหมือนกับหลักธรรมของพุทธศาสนานะคะที่ท่านกล่าวว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่นะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ เราผ่านพ้นความทุกข์ทรมานพวกนี้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ามาเข้าค่ายในครั้งนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
โอ้ได้ความรู้เยอะแล้วก็ได้สุขภาพก็ได้เยอะค่ะ
อือฮึ
และความสบายใจสิ่งแวดล้อมก็ดี
เหรอ
ทุกคนที่นี่ดีหมดยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ว่าจะมาจากที่ไหนที่ไหนดีหมดเลยค่ะ
แต่เหมือนญาติเนาะ
ค่ะอยู่กันแบบญาติ
คิดว่าวิธีนี้ประหยัดไหม
ประหยัดค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมานี่น่ะจนหมดตัวแล้วค่ะ
อืม เหรอ
ชุดละ5,000 6,000ซื้อมาหมด
<chuckles>
กินเข้าไปแสบแสบปวดแสบปวดร้อนก็กินค่ะ
อืม ค่ะพึ่งตัวเองได้ไหมวิธีนี้
ก็ว่ามากนะคะวิธีเนี้ยมากประหยัดที่บ้านเยอะ
อือฮึ อือฮึ
ที่บ้านเขาก็หาเงินรักษาคนเดียวงกงกงกทั้งบ้านเลยค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแต่ก่อนนี่เคยใช้พวกฝังเข็มบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยใช้สมุนไพรบ้างไหม
สมุนไพรก็น้อยที่สุดเลยค่ะ
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนาะ ค่ะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้
ก็อยากให้มีแล้วก็อยากให้รักษาคนอย่างนี้ไปตลอดค่ะเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
เนาะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ไอคนที่บอกว่ามันงมงายก็อย่าคิดอย่างนั้นเลยค่ะ
ทำไมเขาถึงคิดว่ามันงมงาย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเขาว่าอะไรจะดีเท่าหมอ
นะ อืมนะคะ อ๋อค่ะนั่นก็แล้วแต่เขาเนาะแต่พอคุณ
ค่ะ
ลาวัลย์มาดูแล้วมันเป็นเรื่องที่งมงายไหม
ไม่ค่ะเป็นเรื่องที่โอ้ มหัศจรรย์เลยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เนาะต้องเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์เนาะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณลาวัลย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
จะขออนุญาต ถอดบทสัมภาษณ์นี้ในงานวิจัยนะ
ค่ะ
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ให้หายนะหายวันหายคืนมาเป็นแบบอย่างให้คนอื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ